จับตัว Top ต้นปี Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Ultra ห้าจี นะครับ มาเล่นเกมแบบจัดหนักกับชิปตัวใหม่ที่เขาบอกว่าแรงนะครับ จะเล่นเกมเป็นยังไงแล้วมันจะแรงจริงไหม เดี๋ยววันนี้ตี๋ ice มาทดสอบให้ดูเลยนะครับ ตัว Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Ultra ตัวนี้นะครับผมก็มาพร้อมกับ ซี พี ยู ตัวใหม่จากทาง Samsung เลยนะครับ เป็น Exynos Series สองพันหนึ่ง นะครับ ที่มีการปรับเปลี่ยนเรื่องของการใช้เทคโนโลยี จากเดิมน่าจะเป็นตัวเก่าเนี่ยประมาณ เจ็ด นาโนเมตรนะ ตอนนี้รอบนี้มาใช้เป็นแบบ ห้า นาโนเมตรแล้วนะครับผมดูซิว่า ซี พี ยู ตัวใหม่เนี่ยที่เขาบอกว่าการใช้งานต่างๆเนี่ยมันจะแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอเอามาเล่นเกมจริงๆเนี่ยจะแรงได้ขึ้นมากน้อยขนาดไหนนะครับก่อนที่จะไปดูกันนะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้กับ Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับจะได้มาอัปเดตเรื่องราวแบบใดแบบนี้เนี่ยในทุกๆวันนะครับผมอย่างแรกรู้กันเรื่องคร่าวๆของสเปคตัวของ Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Ultra ตัวนี้กันก่อนแล้วกันนะครับหน้าจออยู่ที่ขนาด หกจุดแปด นิ้วนะครับผมเป็นหน้าจอแบบ Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ นะครับผมที่หน้าจอมีอัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับจอคมๆสวยๆนะความละเอียดสูงอยู่ที่ระดับ ดับเบิลยู คิว เอช ดี Plus ด้วยนะครับผมและก็ใช้ชิปอย่างที่บอกไป Exynos สองพันหนึ่ง นะครับตัวที่ใช้ได้มาก็คือเป็น แรม สิบสอง กิกนะครับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกแบตเตอรี่ให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับสเปคคร่าวๆในการเล่นเกม โดยเกมที่เราจะมาทดสอบกับตัวของ Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Ultra ตัวนี้นะครับผมก็แน่นอนเกมแรกเกมปราบเซียนสุดๆเลยนะครับ Genshin Impact นะฮะ ถัดมาก็เป็น Call of Duty นะครับผมมี อาร์ โอ วี แล้วก็เกม Omega Legend นะครับ ตัวนี้เป็นเกมใหม่นะ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันดูว่าเอามาเล่นแล้วเนี่ยจะเล่นลื่นได้จริงไหม ไปดูกันเลยครับ โอเคสำหรับเกมแรกที่เราจะเล่นกันนะครับ ก็คือเกมสุดฮิตนะฮะ เกม อาร์ โอ วี นั่นเองนะครับ นี่ ไปเลยนะฮะ ในเรื่องของ อาร์ โอ วี กราฟงกราฟิกนะครับแต้มแต้ม โหมด frame rate สูงเปิดแล้วนะครับเมฆเงาอ่าเปิดแล้วนะครับผมภาพ เอช ดี สูงมากการแสดงผลสูงมาก Particle สูงมากนะครับอ่าแปลว่าปรับสุดได้ทุกอย่างนะครับกับ อาร์ โอ วี ไปเลยแล้วกันนะครับผมอันนี้เล่นเป็นแบบ สิบ สิบ จะได้เห็นประสิทธิภาพจริงๆเลยนะครับเวลาแบบบวกกันตุ้มตามตุ้มตามสิบคนเนี่ยไปเรื่องของจอเนี่ยตี๋ ice นะครับปรับตัวของ Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Ultra ตัวนี้เนี่ยเป็นความละเอียดแบบสุดๆเลยนะครับ ดับเบิลยู คิว เอช ดี Plus เลยนะ พร้อมกับ Adaptive Refresh Rate นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ไปด้วยนะครับผม อ่า นี่น่าจะแบบเห็นๆกันไปเลยว่าปรับหน้าจอสุดอะไรต่างๆเนี่ย มันจะสูบแบตขนาดไหนนะครับ เมื่อกี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ก็เปิดมาก็ frame rate หกสิบ เฟรมนิ่งๆนะครับผม เพราะว่ายังไม่ได้บวกอะไรกันเลยนะ การ touch การอะไรก็สบายๆ ถือว่ารอบนี้นะครับผมทำหน้าจอออกมาได้ดีอยู่นะ เพราะด้วยว่าเมื่อก่อนน่ะตัวของ Samsung Note หรือว่า Samsung S นะครับ ที่เป็นตัวท็อปๆอย่าง Ultra อะไรเงี้ยชอบจะเป็นแบบขอบโค้งที่แบบมันโค้งเลยนะครับ แต่รอบนี้เนี่ยโค้งไม่ค่อยเยอะมากนะทำให้เขาเรียกว่าอะไรคอนเทนต์ต่างๆ ที่อยู่ตรงขอบๆอ่ะมันไม่ได้ตกไม่ได้หายไปขนาดนั้นนะครับ โอ้ยโดนอยู่เว้ยนะสไตล์การเล่นอาจจะไปขัดใจใครก็ขออภัยด้วยนะครับ โอ้ แบะ โอ้ยโดนโดด อ่ะถือว่าการชาร์จนี้สบายๆนะครับผมการบวกกันหลายๆคนอย่างเงี้ยนะครับก็ชิวๆ โอ้โอ้ my god เหมือนไปเป็นไก่เลยเนี่ยตายเอาตายเอานะครับการบวกกันอะไรอย่างเงี้ยคือสบายๆนะ frame rate อุ้ยคือจังหวะบวกจังหวะอะไรเงี้ยสบายอยู่แล้วนะครับ frame rate หกสิบเฟรมเกาะไปนิ่งๆ อุ้ยมีคนบอก frame rate ตกนะแต่ frame rate เราเนี่ยนิ่งๆนะครับผมแต่ด้วยฝีมือตี๋ ice ไม่เก่งเองเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับ เฮ้ย frame rate ไม่เป็นใจมาใช้ Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Ultra ได้นะครับผม frame rate นิ่งๆเลยนะถือว่าเราจะไม่เก่งแต่ frame rate เรานิ่งๆได้นะครับ ไม่โอ้ยนะถ้าจังหวะบวกเมื่อกี้ก็มีแค่ห้าสิบเก้า หกสิบนะครับ frame rate สบายๆอ่ะก็ <laughs> จบไปสำหรับ อาร์ โอ วี นะครับหนึ่งตาเมื่อกี้ไม่รู้ประมาณกี่นาทีนะไม่ได้ดูเหมือนกันเล่นไปสิบสี่นาที นะครับสิบสี่นาทีตอนนี้แบตเตอรี่เหลือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากหนึ่งร้อยนะครับสิบสี่นาทีลดไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ความร้อนขอดูหน่อยสิ สามสิบเจ็ดจุดแปด องศา นะครับก็ถือว่าร้อนนะอุ่นๆเลยนะครับ เกมถัดไปนะครับมาต่อกันที่เกมปราบเซียนสุดๆเลย Genshin Impact นะครับนี่เรามาดูความลื่นไหลของน้อง Exynos สองพันหนึ่งร้อย กันดีกว่านะครับห้านาโนเมตรนะเป็นยังไงกับเกม Genshin Impact ที่บอกว่าปราบเซียนปราบเซียนมากๆเลยนะครับนะมาดูที่กราฟิกกันดีกว่านะครับ แต้ม อ่ะอันนี้ตี๋ ice ปรับไว้ที่ สูงสุด พร้อมกับ frame rate หกสิบ ไปเลยนะครับขอปิด motion blur แล้วกันภาพสดๆงดงามนะฮะเต็มเต็มจอบักเอก หกจุดแปด นิ้ว บักเสา โชว์โชว์อุกกาบาต meteor ก็มีการกระตุกเบาๆนะเมื่อกี้นะ ส่งน้องไฟไป เออ โอ้ไฟไหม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 ้เราต้องไปตีบอสสักหน่อยไหมต้องไปตีบอสสักนิดหนึ่งแล้วกันด้านหลังคือร้อนแล้วนะครับจะจ้า จ้าทิ้งหอกลงไป พวะพวะพวะก็ดูเลยนะครับ ตีบงตีบอสใครจะเอามาเล่น Genshin Impact นะ ถามว่ากระตุกไหมก็นิดนึง มีความกระตุกกันนะฮะมีความกระตุกแล้วนะครับผมความต่อเนื่องความลื่นในการฟาดตะบอง ของน้องเสี่ยวหลิงเริ่มกระตุกนะครับ ถือว่าเป็นเกมที่ปราบเซียนมากๆเลยนะเนี่ยโอ้โห Exynos สองพันหนึ่ง เลยนะ โอ้ตอนนี้คือร้อนมากร้อนมาก อ๋ออะไรเนี่ยกระตุกยับยับ และตอนนี้ก็ร้อนมากๆด้านหลังเมื่อกี้ สามสิบเจ็ดจุดแปด ใช่ไหม โอ้โหขึ้นไฮไปแล้วนะครับผมวัดไม่ได้ไปแล้วนะน่าจะเกินสี่สิบไปแล้วแหละ โอ้โหร้อนมาก ร้อนมากร้อนมากทุกคนร้อนมาก เจอเกม Genshin ปรับสุดเข้าไปร้อนมาก <laughs> ใครที่จะเล่น Genshin นะครับผมแนะนำว่าอย่าปรับสุดแล้วกัน อ่ะก็ประมาณนี้กับเกม Genshin Impact ลดไปโอ้โหลดต่อหน้าต่อตาเลยนะเมื่อกี้ เก้าสิบเอ็ด แล้วครับตอนนี้นะเล่นมาแป๊บเดียวเองมั้งสิบกว่านาทีเหมือนกันนะครับผมก็ลดมาประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ร้อนมากนะข้างหลังข้างหลังคือร้อนมากๆนี่อันนี้ยังไม่ได้ปิดทิ้งไว้นะเนี่ยยังกลับไปที่ อาร์ วี ได้ไหม อ่าโหลดใหม่นิดหน่อยแต่เกมก็ไม่หลุดไม่ได้แบบต้องเข้าใหม่นะครับผม มากับเกม Call of Duty นะครับผมเรื่องของการตั้งค่ากราฟิกนะตื้อดึงนี่คุณภาพกราฟิก Very High นะครับ Frame Rate Max นะครับผมเปิดทุกอย่างจัดเต็มสะท้อนผิวน้ำเอาหมดนะครับผมนี่ปรับสุดได้ทุกอย่างแต่จะลื่นไหมต้องมาคอยดูกันในเกมนะครับนี่เอาแบบ สิบ สิบ เหมือน อาร์ วี เลย <laughs> ไป Call of Duty Call of Duty เอา โอ้โอ้ข้างหลังข้างหลังใครยิง เอา ก็ถือว่าลื่นๆเลยเลยเนี่ยหกสิบเฟรมสบายๆครับ ไม่ไม่ตายทำไมไม่ทำไมไม่ตาย ปัง เออ เอาอยู่ไหนกันหมดอยู่ไหนกันหมด ปัง ปัง เอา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 ก็ลื่นๆนะครับสบายๆถึงแม้ว่าจะผ่าน Genshin Impact ที่แบบดูดสเปคมาเมื่อกี้นะ พอมาเล่น Call of Duty ก็ยังลื่นๆนะครับ ปัง โอ้โหโอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย ปัง เอาเอาเข้าไปเอาเข้าไปเอาเข้าไป ปัง โอ้โหถือว่าลื่นนะครับลื่นมาก ก็สบายๆนะครับกับ Call of Duty นะ เล่นลื่นๆปรึ๊ดๆนะครับถึงแม้จะเล่นแบบสิบ สิบนะครับผมที่แบบคนเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ยก็ ทำออกมาได้ดี ไปสถานีต่อไปตอนนี้เหลือ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับแบตเตอรี่นะไปกันที่ Omega Legends นะครับผมถ้าแดมอันนี้เป็นเกมใหม่ด้วยนะเขาบอกจะออกแนวเกม Apex Legends กับผสม Fortnite เล็กๆเบาๆนะครับผมหน้าตาประมาณนี้ดูกันที่เรื่องของการปรับกราฟิกกันสักนิดนึง นี่ได้ในระดับ Ultra เอช ดี นะครับผมกับเกมนี้นะ แล้วก็เปิดในเงา เปิดหมดนะครับผม frame rate สูงมากจัดไปเรื่องของสไตล์การต่อสู้ก็สีแบบคลาสสิกตรงนี้เลยนะครับ มีการให้เลือกแบบตัวละครได้ด้วยนะ ดูดีเลยนะ ดูดีเลยนะ หมุนซ้ายหมุนขวา ตอนโหลดข้างล่าง เกาะเกอะน่าจะสบายสบายก็ในเรื่องของการโหลด map ข้างล่างนี่ก็น่าจะสบายสบายนะครับผมลงไปปุ๊บนี่น่าจะโหลดได้ปั๊บเลยนะครับอ่านี่นี่นี่มาละมาละฉันจะไปตามทางของฉัน ก็อารมณ์การเล่นก็คล้ายๆ พับ จี นั่นแหละครับสไตล์การเล่นเหมือนกันเป๊ะๆเลยแต่ละตัวจะมี skill ของมันด้วยนะอ๋อมันสามารถอัปเกรดอาวุธได้ด้วยนะ เออถ้าแบบ เราหาอาวุธดีๆไม่เจอเอออัปเกรดได้ว่ะเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ เอาได้เฉยเอาอะไรวะมีเสียงยิงกันมีเสียงยิงกันมีเสียงยิงกัน ปัง นี่คืออะไรวะเนี่ย เอ้าไปไหนวะเนี่ย โอ้ยมีจุด warp ด้วยว่ะอย่างล้ำก็น่าจะสบายๆนะครับสำหรับเกม Omega Legends นะไม่กระตุกไม่อะไรเลยนะครับภาพสวยๆจอคมๆเฮ้ยแต่ข้างหลังก็เริ่มร้อนแล้วนะครับอยู่ตรงไหนกันหมดครับเนี่ย โอ้ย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  ปัง แตก ตาย ปังเอาวิ่งเข้ามาก็ตายสิครับ โอ้ยสวนกันเหรอจะสวนกันเหรอจะวัดเหรอครับ ปังเอ้ย ปัง ตาย ปัง เอาโดนไปอีกแค่สองคนเองวิ่งไปวิ่งไป โอ้สบายเรียบร้อยครับแต่ถือว่านานอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเกมนี้นะก็จบไปเล่นไปสิบแปดนาทีนะครับก็ภาพรวมสบายๆเล่นได้ลื่นๆนะครับก็อารมณ์ประมาณ พับ จี นะ พับ จี ก็น่าจะพอประมาณนี้แหละครับแสดงแบตเตอรี่เหลือ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่ะก็ถือว่าการจัดการความร้อนความร้อนเรื่องแบตเตอรี่เล่นมาประมาณเกือบชั่วโมงนะลดไป สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อืมลดไป สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าความร้อน อ่า สี่สิบสองจุดห้า นะครับลงมาจากหลังจาก Genshin นิดนึงนะครับผมทำออกมาได้ดีนะครับผมการเล่นเกมทั่วๆไปนะถ้าไม่นับว่าเป็น Genshin Impact นะเพราะว่า Genshin Impact นี่ไม่ว่าจะเครื่องไหนยังไงก็กระตุกแหลกเหมือนกันหมดนะครับผมแต่ภาพรวมเกมอื่นๆถือว่าทำได้ดีนะครับผมกับแบตเตอรี่ประมาณนี้กับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ห้า จี การเล่นเกมภาพรวมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัว Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Ultra นะ ตัวนี้เป็นเครื่องจริงแหละที่วางขายแล้วนะครับผม แต่ยังไงอาจจะมีการอัปดงอัปเดตเรื่องของซอฟต์แวร์นะให้มีการจัดการความร้อนจัดการเรื่องของแบตเตอรี่รถอะไรแบบนี้นะครับยังไงต้องรออีกไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ถ้าใครตัดสินใจยังไงแต่ไอก็มาทดสอบให้ดูแล้วนะครับสำหรับ สามสี่ เกมที่ผ่านมานะครับผมอ่ะยังไงก็ฝากให้เพื่อนๆนะครับช่วยกันแชร์คลิปนี้ไปด้วยแล้วกันเผื่อมีใครที่กำลังเล็ง Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Ultra 5G ตัวนี้อยู่นะแล้วจะเอาไปเล่นเกมด้วยเนี่ยแล้วคิดว่าชิปตัวใหม่เนี่ยมันจะเล่นเกมนะออกมาได้เป็นยังไงบ้างนะครับคลิปนี้ส่งให้เขาไปดูนะครับผมเขาก็จะได้รู้แล้วก็จะได้ตัดสินใจได้นะฮะสำหรับคลิปนี้แต่ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ